การฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญา โดย หลวงปู่จามมหาปุญโญ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัตสูสังละพะเตปัญญังตีติ ณ บัดนี้ จะได้อธิบายในการฟัง ผู้ฟังแล้ว ไม่ได้สนใจอะไร อันนี้แปลว่า ไม่ได้เกิดปัญญาขึ้นในการฟังของตน ผู้ฟังแล้วได้ใคร่ครวญ ตรึกตรอง พิจารณาในประการใดๆ อันนี้แปลว่า ได้ปัญญาความคิดอ่าน ได้ตั้งใจแก้ไขตนของตน ในการที่ตนได้เป็นมนุษย์เดี๋ยวนี้ ความดีเกิดขึ้นอย่างไร ความชั่วเกิดขึ้นอย่างไร ให้เราทุกคน จงแก้ไขตน ของตนทุกคนในชีวิตบัดเดี๋ยวนี้ เราเป็นมนุษย์แล้ว ได้พบปะพระพุทธศาสนา ธรรมะของพระพุทธเจ้า ได้ชี้บอกหนทางแก่บุคคล ที่จะไปสู่นรก ที่จะไปสู่สวรรค์ ให้คิดอ่านในตัวของเราทุกคน เพราะว่าความดี เป็นผลเป็นประโยชน์ ความดีเป็นของตนตลอดไป บุคคลผู้ที่สะสมบุญกุศล เก็บเล็กสะสมน้อย ย่อมได้ผลได้ประโยชน์ความดีของตน เป็นความสุขของตน ผู้ฟังแล้วไม่ใคร่ครวญ ไม่พิจารณาอันใดอะไรสักอย่าง ฟังแล้วก็แล้วกันไป เรียกว่า สูญเสีย เปล่าประโยชน์ ไม่ได้ประโยชน์อันใด ฟังแล้วนี้ให้ปัญญาเกิดขึ้น บุญเกิดขึ้นจากการเป็นมนุษย์นี้ บาปเกิดขึ้นจากการเป็นมนุษย์ บุญบาป เกิดจากใจของเราเดี๋ยวนี้ จึงให้ใคร่ครวญ ตรึกตรอง พิจารณา คิดอ่านในชีวิตของตน ดีเกิดขึ้นอย่างใด ชั่วเกิดขึ้นอย่างใด เราเป็นมนุษย์ปุถุชนในเวลาบัดเดี๋ยวนี้ ในความคิดความอ่าน ก็มีแต่มัวเมา มีแต่อยาก มีแต่โง่เขลาหลงไหล ไม่รู้ภาวะดีชั่วอันใด ให้คิดอ่านให้ดี เราทุกคนได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วนี้ ได้พบปะพระพุทธศาสนา ได้สดับรับฟังคำสอนของพุทธะแล้ว สัตสูสังละพเตปัญญัง ผู้ฟังด้วยดี ย่อมมีความฉลาด สามารถรักษาตัวเจ้าของให้ได้รับความสุข รับความสุขเป็นมนุษย์และเทวดา เราเป็นมนุษย์แล้วก็เป็นเทวดา จากเทวดามาเป็นมนุษย์ จากมนุษย์ก็เปลี่ยนไปเป็นเทวดา ให้เป็นผู้ตั้งใจแก้ไขคิดอ่าน ตนของตนตลอดต่อไป ผู้เกิดมาแล้วไม่เกี่ยวข้องอะไร บุญบาปอะไร ข้าไม่รู้เรื่อง ไม่สนใจ มีแต่เรื่องการกิน การเล่น การไปการมา การสนุกสนาน เอตโรเฮโล เล่นตลก เมาไปตามเรื่องตามราว ไม่คิดไม่อ่านว่า ตนเกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบปะพระพุทธศาสนา ในชีวิตของตนบัดนี้ ตนได้พบแล้วพระศาสนา คำว่าศาสนา แปลว่าเป็นคำสอนแก่ชีวิตมนุษย์ ชี้ให้รู้ดี ชี้ให้รู้ชั่ว ให้รู้ประการใดๆทั้งหมด ให้เราทุกคนจงคิดอ่านในตนของเจ้าของ จึงจักเป็นประโยชน์แก่ตน เพราะอาศัยการฟังนี้ ที่อาตมาได้อธิบายใน สุดสูสังละพเตปัญญัง ฟังแล้วแก้ไขตัวเจ้าของ ให้ตนเป็นผู้ได้รับความสุข ในมนุษย์และเทวดาตลอดต่อไป เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้